หนุ่มน้อยไปถึงที่นัดหมายตรงท้ายตลาดเวลา6 โมงเย็นพอดิบพอดี ลูกสมุนพากันตั้งแถวรออยู่แล้ว นายจุกเป็นหัวแถว นายโกะอยู่ท้ายแถว ตรงกลางเป็นสาวรุ่นรุ่น ทั้งลูกจีนลูกไทยรวม9 คน เบ็ดเสร็จแล้วก็ครบโหลพอดี คนเป็นหัวหน้าใหญ่เดินสำรวจตั้งแต่หัวแถว ถึงท้ายแถวกำชับว่า ห้ามแตกแถวเด็ดขาดใครฝ่าฝืนคราวหน้าคราวหลังจะไม่ให้มาอีก คำว่าแตกแถวของหนุ่มน้อยนั้นกินความหมายลึกซึ้ง คือนอกจากจะหมายความว่าไม่ให้แยกจากกลุ่มแล้ว ยังห้ามไปคุยกับหนุ่มบ้านอื่นอีกด้วย บรรดาสาวๆเชื่อฟังหัวหน้าใหญ่เป็นอันดีเพราะต่างก็นับถือทิดแกละกันทุกคน ด้วยว่าเขาเอาใจใส่ดูแลพวกหล่อนอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเกี้ยวพาราสีคนใด ทิดจุกยังทำกรุ้มกริ่มกับนางสาวมะลิ ส่วนทิดโกะดูจะติดอกติดใจนางสาวม่วย ลูกจีนที่อพยพมาจากลพบุรีเพราะรัฐบาลไม่ให้คนต่างด้าวอยู่ในเขตทหาร ทิดแกละเขาเป็นคนยุติธรรมดีนะหรือเองว่ายังไง นางสาวเดือนถามนางสาวดาวผู้เป็นน้องสาวคู่แฝดของหล่อน ข้าเห็นด้วยนี่ถ้าเขามาเกี้ยวเองเองจะว่ายังไง น้องสาวถามบ้าง หล่อนเองก็แอบนิยมชมชอบทิดแกละอยู่เหมือนกัน เขาไม่เกี้ยวข้าหรอก ขืนทำอย่างนั้นพวกเราก็หมดความนับถือกันนะสิ นางสาวเดือนตอบเลี่ยงไปอีกทาง ติดต่างว่าเขามาเกี้ยวล่ะเองจะยอมเป็นคู่รักของเขาหรือเปล่า น้องสาวถามอีก เองอย่าถามอะไรบ้าๆประเดี๋ยวเขาได้ยินเข้าข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พี่สาวว่ารู้สึกร้อนๆที่ใบหน้าเพราะความอาย อันที่จริง หล่อนแอบรักหนุ่มน้อยมาตั้งแต่แตกเนื้อสาวใหม่ๆ ยิ่งได้รู้ว่า ยายของทิดแกละร่ำรวยที่สุดในตำบล หล่อนก็ยิ่งสนใจ อ้าวสองพี่น้องฝาแฝดอย่ามัวคุยสิ เขาจะไปกันแล้วสำรวจตรวจตราเสื้อผ้าให้ดีล่ะรัดเข็มขัดให้แน่นๆ เกิดเดินเดินไปผ้าสิ้นหลุดแล้วก็อายเขาตายเลย เขานึกไปถึงภาพที่ผู้ใหญ่ฉ่ำยืนสูบตะเกียงเหยงๆ กางเกงแพรหลุดลงมากองยังไม่รู้ตัว แล้วทิดจะให้ไปด้วยหรือเปล่า สาวหนึ่งถามขึ้นด้วยอยากพูดกับหนุ่มน้อยเนื้อหอม ถ้าเอ็งกล้าไปก็ตามใจเอ็ง หน้าของเอ็งไม่ใช่หน้าของข้านี่หว่า หนุ่มที่มีชื่อเล่นว่าแกละตอบ เฮ้ยแกละไปกันได้แล้วประเดี๋ยวไม่ได้นั่งแถวหน้า นายโกะตะโกนมาจากท้ายแถว ไปก็ไป เอาหน้าเดิน เมื่อหัวหน้าใหญ่สั่ง นายจุกจึงออกเดินตามด้วยสาวน้อยทั้งเก้า และมีนายโกะรั้งท้าย ส่วนหัวหน้าใหญ่ไม่อยู่ในแถวเพราะต้องสำรวจด้านหัวแถวบ้าง ท้ายแถวบ้าง เพื่อคอยดูแลความเรียบร้อย ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ที่เขาคุมลูกสมุนไปดูลิเก2 ครั้งแรกไม่ได้ซื้อขนมแจก เพราะลืมขโมยเงินยายไว้ล่วงหน้า ขบวนของทิดแกละมาถึงวัดโบสถ์ทุ่มเศษเพราะต้องเดินตั้ง6 กิโลเมตร จากท้ายตลาดถึงวัด ลิเกจะเริ่มเล่นตอน2 ทุ่ม หัวหน้าใหญ่หาที่นั่งให้ลูกน้อง นั่งเรียงกันเป็นแถวหน้ากระดาน แถวหน้าคนจองเต็มแล้ว จึงต้องนั่งแถวกลางๆลิเกคณะไฉนพานทองมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของคน ตั้งแต่จังหวัดสุพรรณยันพิจิตรยายเคยเล่าให้ทิดแกละฟังว่าสมัยที่แม่จวนเป็นสาวลิเกคณะชั้นพานทองกำลังเป็นที่นิยม แม่จวนเคยมาขออนุญาตยายไปดูลิเกบ่อยๆ กระทั่งได้รู้จักกับทิดพองและแต่งงานกันในที่สุดเมื่อชั้นพานทอง แก่จนเล่นไม่ไหวจึงให้ลูกชายคือไฉนรับมรดกแทน แล้วก็โด่งดังยิ่งกว่าชั้นผู้เป็นพ่อเสียอีก ใครหิวบ้างข้าจะไปซื้อขนมมาแจก หัวหน้าใหญ่ถามขึ้น ข้าหิว ข้าก็หิว บรรดาสาวๆยกมือหรานายโกะกับนายจุกซึ่งนั่งท้ายแถวกับหัวแถวถือโอกาสยกมือกับเขาด้วย เอาละงั้นเจ้าจุกเองคุมแถวไว้ ส่วนเจ้าโกะมาช่วยข้าถือของ หัวหน้าเองก็รู้สึกหิวเพราะเดินมาตั้ง6 กิโลเมตร ให้ฉันช่วยด้วยคนนะทิด นางสาวม่วยขันอาสาเพราะจะได้ใกล้ชิดกับนายโกะ ทิดแกละตอบว่า ไม่ต้องเองเป็นสุภาพสตรีนั่งเฉยๆประเดี๋ยวสุภาพบุรุษเขาจะบริการเอง พูดจบก็พานายโกะลูกสมุนเดินออกไปซื้อขนม กระบวนขยันทำมาหากินไม่มีใครเกินตะแปะบก เพราะกลางวันขายหมู ขายหมดก็เปลี่ยนมาหาซื้อขวด บางครั้งก็เอาขนมข้าวพองมาแลก ตกกลางคืนหากมีงานวัด แกก็จะขายหวานเย็น และของขบเคี้ยวต่างๆ รวมทั้งข้าวพองด้วย เมื่อหนุ่มแกละกับหนุ่มโก๊ะเดินออกมาหาซื้อขนม ก็เจอแกเข้าพอดี หนุ่มแกละนั้นเป็นไม้เบื่อไม้เมากับแกมาก่อน ครั้นเห็นหน้าก็เริ่มราวี เจ๊กบ๊กบ้า เจ๊กบ๊กงกเงิน ค่ำแล้วยังเดินขายของ แต่แปะบกได้แต่ยิ้ม แกไม่รู้สึกโกรธเคืองหนุ่มน้อย ด้วยสำนึกเสมอว่า เขาเป็นเจ้าของแผ่นดิน ตัวแกเป็นคนต่างด้าว เท่ากับเป็นผู้อาศัย มีเพียงเสื่อผืนหมอนใบติดตัวมา เมื่อก่อนแกอยู่ที่ลพบุรี ครั้นเกิดสงครามโลก เขาก็ให้คนต่างด้าวออกจากเขตทหาร แกจึงต้องอพยพมาอยู่ที่ตลาดปากบาง เขตจังหวัดสิงห์บุรี ทำมาหากินด้วยมานะอดทน และขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ ลูกเมียของแกก็ช่วยกันตัวเป็นเกลียว ไม่มีใครนิ่งดูดาย ให้แกต้องบ่นต้องว่า อาเตีย วังนี้ลือมาละอ้ว แต่วังหน้าลือจะต้องเรียกอ้วว่าเตีย เพราะอ้วมีลูกสาวหาคง แกพูดยิ้มยิ้ม จ้างอ้วก็ไม่เรียก เมินสักชาติหนึ่ง หนุ่มน้อยพูดยิงยิง ไม่เป็นไร วังนี้ลือผูกอย่างนี้ แต่วังหน้าลือจะผูกอีกอย่าง ลือจะต้องเรียกอ้วว่าเตีย แกย้ำ ให้อ้วตายเสียยังดีกว่าให้ไปเป็นลูกเขยลือ พูดอย่างรู้สึกขัดเคือง เรื่องอะไร เขาจะต้องไปเป็นลูกเขยคนต่างด้าวอย่างแก ลูกสาวอ้วสวยนาอาตีนา แกยั่วอีก เรื่องของลูกสาวลือไม่ใช่เรื่องของอ้ว เอาละ อ้วไม่อยากเถียงกับลือ เอาหวานเย็นมาให้อ้ว12แท่ง ข้าวพอง12อัน ตะแปะบกมองหน้าหนุ่มน้อย นึกเสียวๆว่าคงจะต้องขาดทุนอีกเป็นแน่ เพราะแกถูกเขาแกล้งเป็นประจำ หนุ่มแกละเหมือนจะรู้จึงว่า เถินหน้าอ้วมีเงินจ่ายก็แล้วกัน ว่าพลางควักสตางค์เหรียญทองแดงเต็มกำมือออกมาอวด ตะแปะบกจึงจัดการห่อขนมข้าวพองให้ตามที่เขาสั่ง แล้วหวังเย่งลือจะถือยังไงหมกล่ะ แกถาม ก็เพื่อนอ้วที่มาด้วยนี่ไง จะช่วยถือ เขาชี้มือมาทางในโก๊ะ ซึ่งยืนมองตาปริบๆ ไม่พูดไม่จา ได้ของแล้วเขาจึงถาม กี่สตางค์ 1 บาท 80 สตางค์ วางยิงอังละ10 สตางค์ ข้าวพองอันละ5 สตางค์ หนุ่มแกละหยิบเหรียญทองแดงมีรูกลมตรงกลาง เหรียญละ5 สตางค์และ10 สตางค์ส่งให้แกอย่างละ12 เหรียญ ตาแปะมีความรู้สึกเหมือนฝันไป แกนึกในใจว่า สงสัยวังนี้ฝนจะตก อาตีมังไม่โกงอ้ว จ่ายเงินเสร็จหัวหน้าใหญ่จึงนำไปแจกลูกน้อง เมื่อได้ครบทุกคนแล้วจึงสั่งให้กินพร้อมๆกัน ครั้นตัวเขากัดหวานเย็นได้คำหนึ่ง และกำลังจะกินข้าวพอง ก็เห็นเด็กหญิงอายุราวๆ5 ขวบ ยืนอ้าปากหวอดูเขากิน จึงยื่นหวานเย็นกับข้าวพองให้ทั้งที่เสียดาย เด็กหญิงรีบยื่นมือมารับของ แววตาไร้เดียงสา มองเขาอย่างรู้บุญคุณ แล้วจึงกินขนม อร่อยไหม เขาถามอย่างนึกเอ็นดู เด็กหญิงพยักหน้าแทนคำตอบ แกกินขนมไปอย่างละครึ่งก็หยุด อิ่มแล้วหรือทำไมไม่กินให้หมดล่ะ คนให้ขนมถาม จะเอาไปให้น้อง แกตอบแล้ววิ่งไปหามารดา ยื่นขนมให้เด็กชายวัย3 ขวบที่นั่งอยู่บนตักของผู้เป็นแม่ หนุ่มน้อยรู้สึกประทับใจกับภาพที่เห็น ไม่นึกเสียดายขนมอีกต่อไป ทิศข้าแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง นางสาวเดือนผู้ซึ่งแอบมองอยู่นานเอ่ยขึ้น หล่อนยิ่งพึงใจในตัวเขาเป็นร้อยเท่าทวีคูณ ไม่ต้องหรอกเอ็งกินเถอะข้าอิ่มแล้ว เขาปฏิเสธและไม่รับข้าวพองครึ่งอันที่หล่อนยื่นให้ รับไปเถอะอย่าให้ข้าต้องเสียน้ำใจเลยนะทิศนะ สาวน้อยขยันขยอพวกสาวๆที่กำลังก้มหน้าก้มตากินอยู่ เริ่มหันมามองทิดแกละจึงพูดตัดบทขึ้นว่า รีบๆกินข้าวลิเกจะออกแขกแล้วประเดี๋ยวถ้าใครปวดท้องเบาจะได้ลุกไปตอนนี้เลย ลิเกเล่นแล้วห้ามลุกไปไหนเด็ดขาด เขากำชับ การที่หนุ่มน้อยไม่ยอมรับไมตรีจากนางสาวเดือนเพราะไม่ต้องการสนิทสนมกับผู้ใดเป็นพิเศษเดี๋ยวจะเสียการปกครอง กินขนมเสร็จสาวน้อย5 นางบอกความประสงค์จะไปถ่ายเบาหัวหน้าใหญ่จึงสั่งให้นายโกะคุม4 คนไว้ เขากับนายจุกพา5 คนนั้นไปทางหลังวัดใกล้ๆทางไปป่าช้าซึ่งค่อนข้างมืด ไปถึงก็ยืนหันหลังรอกับนายจุก ปล่อยให้พวกสาวๆทั้ง5 คน นั่งปล่อยทุกข์กันตามสบาย ลิเกคณะไฉนพานทอง ออกแขกเมื่อเวลา 2 ทุ่มตรง ทิดแกละรู้ได้ทันทีว่าวันนี้ ลิเกจะเล่นไม่สนุกเท่าที่ควร เขาชำนาญเรื่องดูลิเกถึงกับตั้งเป็นสูตรได้ว่า ลิเกจะเล่นดีหรือไม่ดี ต้องดูตอนออกแขก ถ้าออกแขกดีก็เล่นดีตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าออกแขกไม่ดีรับรองว่าเล่นไม่ได้เรื่อง แล้วก็จริงดังที่เขาคิด ค่ำคืนนี้เล่นเรื่องสังทอง ตอนพระสังกับหกเขยไปหาเนื้อปลา เล่นไปครึ่งเรื่องคนดูก็ชักเบื่อ ทำไมวันนี้มันถึงได้เล่นไกลๆฝืดๆอย่างนี้วะ เสียงผู้ชายคนหนึ่งบ่นดังๆ ทิดแกละจึงคิดหาสาเหตุว่าเนื่องมาจากอะไร แล้วก็พบว่าคนทำปี่พาทย์นั่นเองที่ทำให้ลิเกไม่สนุกเพราะแกเล่นตีไม่เข้ากับบทเลยสักนิด โกะเอ็งกับเจ้าจุกดูแลพวกผู้หญิงไว้ดีนะ ข้าจะขึ้นไปทำปี่พาทย์แทนอีตาคนนั้น ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากล ก็ให้ไปตามข้าบนเวทีโน่น พูดจบก็กระโดดขึ้นไปนั่งบนเวที บอกคนทำปี่พาทย์ว่า นะข้าจะช่วยทำปี่พาทย์ให้นะไปพักก่อนเถอะ คนทำปี่พาทย์กำลังปวดเบาจึงวางไม้ไว้บนรางแต่โดยดี ขอบใจเอ็งมากว่าแต่ว่า เอ็งทำเป็นนะพ่อหนุ่ม ก็พอได้นะลองดูก็แล้วกัน คนพูดจับไม้ขึ้นมาถือเป็นอันว่า ลิเกเล่นสนุกอีกครั้งเพราะหนุ่มน้อยทำปี่พาทย์ได้เข้ากับบท ไม่ว่าจะเป็นบทรักบทโศกหรือบทตลกโปกฮา คนดูถึงกับตบรางวัลให้ ทิดแกละเก่งจังเลยจ้ะ ข้าได้ยินคนดูเขาชมกันใหญ่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนคนทำปี่พาทย์คงไม่ทนดูจนเลิกทิดเก่งจริงๆนางสาวเดือนชมปอ แหมเก่งจังพ่อหนุ่มแบบนี้เป็นหัวหน้าวงได้สบาย หญิงสูงอายุผู้หนึ่งเข้ามาแสดงความชื่นชม หนุ่มน้อยหน้าบานหากก็ไม่เหลิงต่อคำชมนั้น ยายสอนไว้ว่า ดีใจหรือเสียใจ มันก็เป็นอนิจจังทั้งนั้น กลับกันเถอะ ต้องเดินร่วมชั่วโมงกว่าจะถึง เขาชักชวน ลูกสมุนหนุ่ม2 คนกับสาว9 คนจึงจัดแถวอย่างรวดเร็ว แล้วเดินเรียงกันเหมือนตอนขามา ตั้งแต่เป็นหัวหน้าเขาแล้ว หนุ่มเจริญก็เลิกเปลือยกายอาบน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่จะนุ่งผ้าขาวม้าแทน หน้าน้ำขึ้นพวกสาวๆจะพากันมาอาบน้ำเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน หนุ่มเจริญมีหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยให้พวกหล่อน โดยมีหนุ่มกันเชียงกับหนุ่มจำรัดหรือที่พวกสาวๆเรียกทิดโกะกับทิดจุกเป็นผู้ช่วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อไม่ให้หนุ่มบ้านอื่นมาเกี้ยวพาราสีหรือกลั่นแกล้งพวกสาวๆสิ่งที่พวกหล่อนกลัวนักกลัวหนาขณะกำลังเล่นน้ำ ก็คือศพที่ลอยมากับน้ำ พวกคนที่อยู่เรืออยู่แพ หากมีศพลอยมาติดเรือหรือแพ เขาจะนำธูปเทียนใส่พานมาไหว้เอาผ้าสามสีมาผูกที่หัวเรือแล้วกล่าวคำไพเราะเชิญศพออกไป ขณะกล่าวคำเชิญก็จะใช้ไม้ค้ำถ่อค่อยๆเขี่ยศพออกจากเรือของตน แม้ใจจะเกลียดและกลัวแต่ปากเขาจะพูดไพเราะพูดแต่คำที่เป็นมงคล ในว่าเป็นการแก้เคล็ด ช่วยยายพรวนดินในสวนหลังบ้านเสร็จ หนุ่มเจริญก็ขอตัวไปอาบน้ำ เขาเดินตรงไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่หลังบ้าน แล้วว่ายไปอีกฝั่งที่พวกสาวๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่ สาวน้อยกว่า10 คนกำลังสนุกสนานกับการตีโป่ง คือตีน้ำให้ลมเข้าไปในผ้าถุง เมื่อลมเข้าไปจนผ้าถุงโป่งพองได้ที่ ก็จะรวบชายผ้า เอามือดึงไว้แล้วใช้เท้ากระพุ้งน้ำลอยตัวว่ายเล่น ส่งเสียงหัวเราะสนุกสนานเริงร่า บ้างลอยโป่งไปถึงกลางแม่น้ำ ทันใดนั้นเสียงผู้ชายตะโกนขึ้นว่า เฮ้ยผีลอยมาผีลอยมา พวกผู้หญิงส่งเสียงร้องวีดว้ายต่างพากันว่ายเข้าหาฝั่ง พวกที่อยู่กลางแม่น้ำตกใจจนมือไม้อ่อนปกเปียกไม่มีแรงว่าย บางคนก็สำลักน้ำ บางคนตะลีตะลานว่ายสเปะสปะผ้าถุงหลุดเห็นปทุมถันอาระอาราม บ้างก็ทำโป่งพลิกคว่ำเห็นก้นขาวจั๊วโผล่ขึ้นบนผิวน้ำผู้ชายคนที่ตะโกนหัวเราะชอบใจที่เห็นภาพฉุกละหุกชุลมุนของพวกผู้หญิง ทิดแกละช่วยข้าด้วย นางสาวเดือนซึ่งลอยโป่งอยู่กลางแม่น้ำเห็นหนุ่มเจริญกำลังว่ายน้ำมาจากฝั่งโน้นจึงร้องให้ช่วย เกิดอะไรขึ้น เขาถาม อีตาคนนั้นมันตะโกนบอกพวกข้าว่าผีลอยมา พวกข้าตกใจจนแทบจมน้ำตายกันแน่ ทิดช่วยดูทีสิว่าผีมันลอยมาทางไหน ผีเผลออะไรข้าไม่เห็นมีสักหน่อยเอ็งตั้งสติให้ดีไม่ต้องกลัว และเขาจึงตะโกนว่า พวกเราไม่ต้องกลัวไม่มีผีลอยน้ำมาแต่ประการใด รีบว่ายขึ้นฝั่งเดี๋ยวนี้ ได้ยินเสียงหัวหน้าใหญ่ พวกลูกสมุนก็ใจชื้นต่างพากันว่ายขึ้นฝั่ง รวมทั้งนายจุกและนายโกะด้วย เหลือแต่เจ้าคนที่ตะโกนลอยคออยู่ หัวหน้าใหญ่ว่ายไปหาเจ้าหนุ่มนั่นอย่างเอาเรื่อง ไอ้คนโฉเบ๊ะทำไมเอ็งทำอย่างนี้เกิดลูกเต้าเขาจมน้ำตายไปจะว่าอย่างไง เจ้าหนุ่มผู้นั้นหน้าจ่อยลงไปถนัดด้วยกลัวต่อสายตาและท่าทางเอาเรื่องของอีกฝ่าย มันเรื่องอะไรของเอ็งล่ะ เขาทำปากแข็งถามออกไป เอ็งพูดอย่างนี้แปลว่าอยากเจ็บตัวใช่ไหมใช่ไหม หนุ่มน้อยตะคอกหนุ่มต่างบางคะเนดูแล้วว่าเจ้าหนุ่มผู้นี้ถึงจะผอมเก้งก้างแต่ท่าทางคงจะแข็งแรง หากเกิดชกต่อยกันและเขาแพ้ก็จะอับอายขายหน้าพวกสาวๆเห็นจะต้องออมชอมกับเจ้าหมอนี่เข้าไว้ก่อน จึงพูดเสียใหม่ว่า ข้าล้อพวกมันเล่นน่ะไม่มีอะไรหรอก ความจริงเขาอยากเห็นตอนพวกหล่อนตกใจจนผ้าหลุดลุ่ย โกหก ข้ารู้นะว่าเอ็งมีจิตอกุศลคิดลามกจกเปรต รับมาเสียตามตรงดีกว่า คนถูกว่ารู้สึกเมื่อยด้วยลอยคออยู่นาน จึงว่ายเลี่ยงออกมาหมายจะเข้าฝั่ง ยังไปไม่ได้ต้องพูดกันให้รู้เรื่องก่อน สั่งเสียงเฉียบขาดเจ้าหนุ่มผู้นั้นชะงัก เกิดรักตัวกลัวตายขึ้นมาเดี๋ยวนั้น ข้าไม่ได้คิดอะไรจริงๆถ้าข้าโกหกขอให้ฟ้าผ่าตาย เขาลงทุนสาบาน ไม่ต้องสาบานประเดี๋ยวเองจะต้องตายอย่างยายมาเฟืองน่ะเคยได้ยินเรื่องยายมาเฟืองหรือเปล่า เขานึกถึงเรื่องที่ยายเคยเล่าให้ฟัง ไม่เคยแกเป็นอะไรตายล่ะ คนถามสนใจ ก็ฟ้าผ่าตายนะสิแกชอบสาบานอย่างเองนี่แหละทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดเที่ยวสาบานกับเขาไปทั่ว บอกขอให้ฟ้าผ่าตาย ก็เลยตายแบบนั้นจริงๆขนาดนี้เข้าไปแอบในโอ่งก็ยังต้องมอดม้วยมรณา ถูกฟ้าผ่าชีวาวายแวบเป็นปลาแปลบปิ้งไปเลย คำพูดของหนุ่มน้อยทำให้หนุ่มต่างบางเกิดความกลัวจึงพูดว่า งั้นข้าขอถอนคำพูดถอนคำสาบาน ดีมากทีนี้ก็บอกมาตรงๆว่าเอ็งหลอกพวกนั้นเพื่อประโยชน์อันใด ข้าชอบดูตูดดูนมพวกสาวๆตอบเสียงอ่อย ไอ้ลามก หนุ่มน้อยด่า ด่าข้าเถอะมันเป็นสันดานของข้าไปเสียแล้ว ท่าน้ำแถวบ้านข้าเวลาที่ข้าลงเล่นน้ำ พวกสาวๆมันไม่ยอมลงเล่นด้วยเพราะข้าหลอกจนพวกมันรู้ทัน เอ็งก็เลยเปลี่ยนมาเล่นท่านี้ ถูกแล้วเอ็งช่วยแนะนำหน่อยว่าทำยังไงข้าถึงจะเลิกทำบ้าๆอย่างนี้ ข้ารู้ว่ามันไม่ดี คนพูดรู้สึกศรัทธาในตัวหนุ่มน้อย หนุ่มเจริญมองหนุ่มต่างบางอย่างปลงอนิจจัง แล้วจึงสอนว่า เอ็งก็คิดสิว่าพวกเขาเป็นพี่สาวน้องสาวของเอ็ง ถ้าคิดอย่างนั้นแล้ว มันยังอยากดูอยู่ล่ะ ก็คิดว่าพวกเขาเป็นแม่เอ็งหรือเป็นยายเอ็ง ถ้ายังไม่หายล่ะ เจ้าหนุ่มถามอีก ก็แปลว่าเอ็งเป็นโรคจิตวิปลาสคลาดเคลื่อน บ้าบอคอแตก ไม่มีใครเขาช่วยเอ็งได้ ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรม หนุ่มน้อยตอบเสียงดังฟังชัด